The D J Jerry Remix.
Welcome to the year two thousand eight. You are now entering the quarantine zone. We will now energize your body, mind, and soul.
现在把音乐倒过来放。
To be number one. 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 ร่วมสร้างความเป็นหนึ่ง To be number one.
ครับขอเสียงปรบมือให้กับทีม Aerobic Dance นะครับกับทีม Run Across นะครับ เชิญด้านโน้นเลยนะครับ เชิญด้านโน้นเลยครับ
ครับเป็นวัยรุ่นตัวเล็กนิดเดียวนะครับแต่ความสามารถสูงมากนะครับครับขอเชิญพี่โน้ตก่อนเลยครับพี่โน้ตพอสาวๆต้องคุณพี่โน้ตก่อน
ครับ ก็อย่างอย่างแรกเลยตกใจนะฮะตกใจตรงที่ ผมเชื่อแน่ว่า พี่ปุ้ยนะฮะแล้วก็คุณวิทยวุฒิเนี่ยคงจะเข้าใจเหมือนผมตอนที่ถอดเสื้อนะฮะผมกำลังภาวนานะครับกำลังภาวนาว่าอย่าให้ถอดทีเดียวสองตัวนะครับ นี่ผมกลัวจริงๆนะครับเดี๋ยวพึ่งขึ้นมาน้องเขาไม่รู้นะครับข้างข้างข้างล่างนี่เฮหมดนะครับตรงนี้เริ่มต้นเนี่ยผมผมเริ่มจะ มีประกายแล้วเอาละเราเจอแล้วเนี่ยดันดาราและ ความสามารถและขีดจำกัดเดี๋ยวต้องมีอะไรนะครับก็ค้นหาไปพร้อมๆกับน้องเขานะครับแต่มาผิดหวังตอนกลางนิดหนึ่งนะฮะ คือคืออยากให้น้องหาจุดไฮไลท์ไฮไลท์ของ act นี้สักหน่อยนะครับแต่แต่ยอมรับว่าน้องเขามัก จะเอาสิ่งแปลกๆใหม่ๆเนี่ยมาใช้อย่างเช่นไอตัวที่พี่กำลังเก็บอยู่ขณะนี้น้องสร้างความปวดหัวให้พี่มากเลยนะครับผมดูข้างหลังว่าเขาจะเขาจะหยิบอะไรออกมานะครับสุดท้าย
ตัดสองคะแนน
เขาเขาดูสื่อต่างๆหรือว่าการแสดง เขาเรียกว่าเชียร์ลีดเดอร์นะครับแทนที่จะใช้ตัวบิดเขาเรียกว่าเป็น paper paper สายรุ้งแต่น้องเขาใช้โปรมาผมก็ลองดูว่าเดี๋ยวมันจะเหมือนกับไอ้ตัวที่ใช้บิดเป็นสายรุ้งหรือเปล่าก็ถือว่าใช้ได้นะครับความตั้งใจดีนะครับการยิ้มแย้มการ entertain ดีแต่น้องคนที่มีไฝนิดนึงนะน้องยังยังน้อยนิดนึงกลัวไฝจะหลุดนะครับกลัวกลัวว่าไฝจะหลุดนะครับแล้วก็ในส่วนของการเคลื่อนไหวน้อยนิดหนึ่งนะครับมันจะเป็นแอโรบิกซะมากกว่าจะเป็น dance นะครับความจริง dance เนี่ยมันจะต้องเคลื่อนไหว movement ไปตลอดทั่วเวทีนะครับตรงนี้ก็คงจะให้ได้ ความตั้งใจอะไรต่างๆนะครับดีนะครับก็เท่านี้นะครับเท่านี้
เจ็ดคะแนนครับ
สำหรับของครูนะครับ <coughs> ตอนแรกออกมาครูก็ตื่นเต้นนะ นึกว่าโนราประยุกต์มาอีกคนหนึ่ง นะฮะ พอตอนหลังก็เป็นเป็น dance dance แอโรบิก ครูติงนิดหนึ่งลูกจริงๆแล้วนะครับ มันมันน่าจะไปประกวด แอโรบิก dance ที่ที่ที่ตรงโน้นนะเพราะเต้นได้พร้อมเพรียงนะครับแล้วก็ตรงที่กำลังถอดเสื้อนะครับก็ลุ้นเหมือนกับพี่โน้ตนะครับว่า เอ่อยังไงเนาะให้ไอ้คนผู้ชายมันถอดสองตัวทีเดียว
ผมว่าแล้วเชียว
ผมผมว่าแล้วครับเห็นพูดแต่ว่าเหลมา
ของผู้หญิงนั่น
เอาน้องน้องน้องเอาสนองอาจารย์หน่อย
ทางนี้
มานิดหน่อยมานิดหน่อย
กล้าๆหน่อยน้องลุยเลยลุยเลยเอานิดหน่อยนิดหน่อยเอาหนึ่ง
มามามาใกล้ๆมาใกล้ๆ
กล้าๆหน่อยกล้าๆหน่อยกล้าๆหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งเอา
มาใกล้ๆใกล้ๆ อ่า
ไม่ต้องลูกไม่ต้อง
หนึ่ง สองสาม หนึ่งสอง
ไอ้เฮ้ยเฮ้ย
หนึ่งสองหนึ่งสองสาม
ไอ้ไอ้ไอ้อ่า
เอานิดเดียวครับนิดเดียว
อิจฉาละสิอิจฉาละสิไม่ต้องถอดหรอกครูเคยเห็นแล้ว
เดี๋ยว
เห็นในขวัญ
เห็นในฝันเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์หลังเวทีกันเองก็แล้วกัน
เดี๋ยวเคลียร์หลังเวทีนะครับแต่ชื่นชมว่ามีความคิดสร้างสรรค์สำหรับเด็กในวัยนี้นะครับสามารถที่จะมาฝึกซ้อมให้พร้อมเพรียงกันนะครับ ครูก็คง แค่นี้ครับ
หกคะแนน
ค่ะสำหรับของครูอ้วนนะคะเอออยากจะบอกหนูนิดนึงนะคะว่าในการเราเล่นเป็นทีมหรือเราแสดงเป็นทีมเนี่ยนะคะ ความพร้อมเพรียงคือหัวใจสำคัญนะคะ แล้วก็การ movement อย่างเช่นเวลาหนูหนูมาเต้นเนี่ยนะคะ หนูยืนเนี่ยหนูยืนแค่จุดนั่นเลยหนูไม่เคลื่อนไปไหนเลย แต่ถ้าเกิดว่าหนูมีการวิ่ง มีการเคลื่อนไปโน่นบ้างไปนี่บ้างความคึกคักมันจะเกิดนะคะ หน้าตาเราโอเคมากเลย มีการนับแบบวัยรุ่นเดี๋ยวนี้นะคะอ้าปากนิดๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ยิ้มหน่อยๆโอเคนะคะ การ entertain ดีมากนะคะ ความคิดสร้างสรรค์เยี่ยม แต่บางครั้งนะคะ หนูต้องอย่าลืมว่าเราโอเค ความพร้อมเราเป็นหัวใจสำคัญ แต่การนับ นี่เลยนะคะครูอ้วนได้ยินเต็มสองหูเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดพอตอนหลังสติเริ่มมา พอเริ่มมาปุ๊บเอ่อเสียงดังเริ่มน้อยลงน้อยลงน้อยลง แต่หนูผิดคิวไปนิดนึงนะคะ แต่โอเคค่ะครูชมในเรื่องของความสามารถนะคะ แต่การเต้นเนี่ยนะคะ movement ต้องต้องดีกว่านี้นะคะ แล้วก็การใช้ movement ทั้งการเคลื่อนที่แล้วก็ทั้งในตัวเองด้วยนะคะ มันถึงจะเรียกความมีชีวิตเนี่ยขึ้นมาและคึกคักกว่านี้อีกเยอะนะคะ แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เสร็จรายการนี้คุณวิทยวัฒน์ช่วยดูแลเรื่องรองเท้าให้เด็ก ๆด้วยนะคะ เพราะการเต้นแอโรบิกนี้น่าจะใส่รองเท้านะคะ
ครับ
นี่ค่ะ
โอเคหกคะแนนครับอ่าเฉือนแอคที่แล้วไปหนึ่งคะแนนเป็นทั้งหมด
หกหกเจ็ดครับผม
สิบเก้า คะแนนนะครับสำหรับแอโรบิกแดนซ์
เมื่อกี้ผมแอบกระซิบถามนะครับ น้องก็บอกว่าใช้เวลาซ้อม สอง อาทิตย์นะครับ